พิธีอัญเชิญตราพระราชลัญจกร มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์
มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ถิ่นนี้
พิธีอัญเชิญตราพระราชลัญจกร เป็นงานพิธีสำคัญที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อให้นักศึกษาชั้นปีที่ 1 น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชลัญจกรประจำพระองค์ เป็นตราประจำมหาวิทยาลัย
น้ำใจ อีสานใต้สุรินทร์ชื่อคือบ้านเรา อินทนิลสุรินทร์นี้มีมนต์ขลัง เป็นความหวังเป็นพลัง
ตราพระราชลัญจกร คือตราที่พระมหากษัตริย์ทรงใช้ประทับ กำกับพระปรมาภิไธย และประทับเอกสารสำคัญที่ออกในพระปรมาภิไธย เป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงพระราชอำนาจ และเป็นพระราชลัญจกรประจำแผ่นดิน หรือประจำรัชกาลนั้นๆ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานตรานี้แก่สถาบันอุดมศึกษาบางแห่ง เพื่อใช้เป็นตราประจำสถาบัน หนึ่งในนั้นคือมหาวิทยาลัยราชภัฏ
อินทนิลสุรินทร์นี้มีมนต์ขลัง เป็นความหวังเป็นพลังไม่อับเฉา
เมืองสวรรค์วิมานดินถิ่นของเรา คือร่มเงาเราประเทืองเมืองสุรินทร์
งานวิจัยมาตรฐานการศึกษา ศักดิ์สง่าอุดมการณ์งานท้องถิ่น วิสัยทัศน์ภูมิปัญญาคารบิน อินทนิลสุรินทร์นี้ที่รื่นรม
ในพิธีประกอบด้วยกิจกรรมถวายบังคมต่อหน้าพระฉายาลักษณ์ กิจกรรมรับเข็มเครื่องหมาย เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทั้งยังเป็นการส่งเสริมความภาคภูมิใจในสถาบันการศึกษา
บรมจักริน พระสยามบิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผลพระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุข ถ้าประสงค์ใด จงสลิด ดัง หวังวรหาลือไทย ดุจจะถวายชัย ชัยโย
นอกเหนือจากกิจกรรมงานพิธี ยังมีกิจกรรมให้รุ่นพี่รุ่นน้องได้พบปะ พูดคุย ทำความคุ้นเคย เพื่อสร้างความรักความสามัคคีในสถาบัน และเสริมสร้างความรักความสามัคคีระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง
คือบ้านเราชาวมหาลัย ขอดังๆครับ
นำชีวิตจิตวิญญาณ เสริมคุณค่าเสริมปัญญาวิชาการ
สู่สากลคนวิไลในอีสาน
ใต้ร่มเงาอินทนิล
เสียงปรบมือให้กับผู้น้องนักศึกษาเราด้วยครับ
สุรินทร์คือบ้านเราชาวมหาลัย
พ่อหลวงท่าน
ประนามราชภัฏ สุรินทร์จัดการศึกษาสุขอาศัย